ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เรามี solution สำหรับคนฟันเหลืองที่ชอบดื่มกาแฟ แต่ก็ไม่อยากฟันเหลือง แต่ก็เลิกดื่มไม่ได้ ดิฉันเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ วันนี้ก็เลยมีตัว Product ตัวหนึ่งอยากให้เพื่อนๆมาลองดู ชื่อว่า Denti Teeth Whitening Solution นะคะ เป็น kit ที่ทำได้เองที่บ้านเนาะ ไม่ต้องไปคลินิก เพราะตอนนี้ก็ไปไม่ได้ หรือถ้าไปคลินิกฟอกฟันก็เสี่ยงโควิดอยู่ดี อยากให้เพื่อนๆอยู่บ้านปลอดภัยกันนะคะ วันนี้ก็เลยมาลองทำตัว Denti Teeth Whitening Solution พร้อมๆกับเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันหลังจาก 7 วันผ่านไปว่ามันจะ work ไหม ก่อนจะไปดูวิธีทำให้ฟันขาวเป็นฟันเหลือง ให้ยิ้มรอยยิ้มของคุณสวย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องของซอด้วยนะคะ แล้วก็มีทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยเนาะ มาอ้อน มาอ้อนขอไลค์ มาอ้อนขอแชร์ มาอ้อนขอ subscriber ถ้างั้นเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าในกล่องเขาให้อะไรมาบ้างเนาะ อย่างแรกก็เลยอะไรล่ะ อย่างแรกเลยก็คือตัว 3D Smart Light เนาะ อันนี้เห็นไหมทุกคน นี่มันก็คือเอาไว้ใส่ อย่างนี้มันจะเป็นไฟสีม่วงๆนะคะ เดี๋ยวซอจะเปิดให้ดูตอนทำเนาะ แล้วที่มันสะดวกมากๆเลยก็คือมันเป็นหัวแบบนี้ ซึ่งมันมีหัว USB แบบนี้มาให้ด้วย พอมันเป็นหัวแบบนี้มันก็เลยค่อนข้างสะดวกเนาะทำได้ง่ายมากเลย ก็แค่เสียบเข้าไปใน iPhone แล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ อย่างที่2ก็คือตัวปากกา อันนี้เขาจะไม่เหมือนแบบอันอื่นๆที่มันจะเป็นเจลอะเนาะ อันนี้จะเป็นตัวปากกานะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ กลับหัวกลับหางไหมตรงนี้อะ อีกอย่างหนึ่งก็คือข้อดีของปากกานะคะ หัวมันเป็นเหมือนแบบอย่างเงี้ย เห็นปะ เนี่ยหัวมันเป็นแบบพู่กันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาเราแบบ point ลงไปอ่ะ มันก็จะแม่นยำไม่โดนเหงือก เพราะว่าเวลาทามันไม่ควรโดนเหงือกนะคะ แล้วก็มันซื้อ refill ได้ถ้าหมดเนาะ สีเงินก็คือ on the glow นะคะ ก็เป็นเหมือนตัว basics ของเขาเนาะ สีทองก็จะเป็น intensive glow นะคะ อันนี้ก็คือเหมือนจะเป็นแบบตัวเร่งที่ intense กว่า อันนี้ไม่ต้องใช้บ่อยแต่อันเนี้ยใช้ได้ทุกวันเนาะ ก็ผสมผสมกัน ในกล่องก็จะมีwarranty อย่างนี้ แล้วก็คู่มืออย่างนี้นะคะ ให้เอามาอ่านดูว่ารายละเอียดอะไรเงี้ยทำยังไง แต่เดี๋ยววันนี้ซอทำให้ดูว่าขั้นตอนมันเป็นยังไง มันง่ายมากแบบทำเองได้ที่บ้านแบบชิลๆดู Netflix แล้วก็ทำไปด้วยก็ได้เนาะ อย่างสุดท้ายเราจะรู้ได้ไงว่าฟันเราขาวขึ้นใช่ไหมคะ ทะดะ นี่ก็คือเขาให้ตัวเป็นวัดสีฟันมาด้วยเนาะ ก็คือเป็นแบบ moment of truth แหละทุกคนว่าฟันของคุณเป็นสีอะไรนะคะ เดี๋ยวจะขอเอาฟันเข้าไปใกล้ๆนะคะ เพื่อเป็นการทดสอบสีฟันเนาะ ก็ถ้าใครเห็นว่าเป็น sensitive content ก็ให้ข้ามไป เนี่ยเอ้ยจริงๆเหลืองมากเลยอะ แต่ก็แบบก็รู้นะว่าฟันเหลืองก็ดื่มกาแฟ ทุกวีวันเนาะมันก็เลี่ยงไม่ได้จริงๆ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดูว่า whitening solution ตัวนี้นะคะ มันจะเห็นผลไหมเนาะแล้วก็เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยนะ เพราะว่าอันเนี้ยได้รับ FDA จากสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็ผ่านอย.ไทยแล้วเรียบร้อย ปลอดภัยหายห่วง เดี๋ยวเราจะเล่าวิธีทำง่ายๆนะคะ เราก็จะ insert วิดีโอเข้าไปด้วยเนาะว่าเวลาทำเนี่ยทำยังไงก็คืออย่างแรกเลยเราต้องแปรงฟันก่อนนะคะ ให้สะอาดก็ขจัดเศษอาหารอะไรให้หมดจดเนาะเพราะเวลาทำมันจะได้แบบขาวทั่วกันนะคะ พอแปรงฟันเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องซับฟันให้แห้งเนาะเพราะว่าเขาบอกว่าการซับฟันให้แห้งนะคะ ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพของตัวเจลได้เพิ่มมากขึ้น อันดับ 3 เราก็จะมาเริ่มในการทาฟันกันเลยนะคะ ก็คือหมุนก้นอย่างเงี้ยสักประมาณแบบ 2-3 ครั้งเพื่อให้ ตัวน้ำยามันขึ้นมานะคะ แล้วก็ ทาเฉพาะตัวฟันห้ามโดนเหงือกนะทุกคน แล้วก็ไม่ต้องทาข้างในนะคะ ทาข้างนอกอย่างเดียวพอ ทั้งฟันบนแล้วก็ฟันล่างนะคะ ทาให้ทั่ว พอทาเสร็จแล้วเนี่ย ก็เอาเจ้าตัว 3D เนี่ย 3D Smart Light ตัวเนี้ย เสียบเข้ากับมือถือ แล้วก็ กดปุ่ม ใส่เข้าไป สบายบือ ง่ายมาก ก็เพียงเท่านี้เองนะคะ ก็ประมาณรอประมาณ 15 นาที ระหว่างนี้ก็ไปทำอะไรก็ได้แล้วแต่ใจจะทวินหานะคะคืออันเนี้ยเขาจับเวลาให้เลยนะ ก็พอเริ่มปุ๊บกดปุ่มปุ๊บ 15 นาทีปุ๊บมันก็จะลอง ก็นี่ก็คือวิธีง่ายๆ ง่ายปะง่ายจริง ง่ายมาก 15 นาที แล้วเดี๋ยวซอจะให้ดูผลลัพธ์ว่าทำมา 7 วันแล้วเนี่ยเป็นยังไง ว่ามันขาวขึ้นไหมไงเนาะเดี๋ยวไปดูผลลัพธ์อีก 7 วันเจอกันค่ะ ฮัลโหล กลับมาแล้วหลังจากผ่านไป 7 วันนะคะ ก็จะวันนี้จะมาดูกันว่าหลังจากผ่านไป 7 วันที่ซอทำตัว whitening teeth นะคะ มาดูมันอยู่ที่เท่าไหร่ จริงๆแอบวัดมาแล้วแหละ นี่ ยิงฟันให้เพื่อนๆดูอีกแล้ว 1 2 3ก็อยากจะบอกว่ามันขาวขึ้น ผลลัพธ์ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะคะตบมือ พอคิดว่าสำหรับคนที่ดื่มกาแฟทุกวันและยังขาวขึ้นได้เนี่ย แสดงว่าคนที่งดดื่มหรือคนที่ไม่ได้ดื่มกาแฟเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ย น่าจะได้ผลดีกว่านี้แน่นอนเลยค่ะ ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมไปลองกันนะคะ ยังไงถ้าไปลองกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ผลลัพธ์กันด้วย ผลลัพธ์กันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องซอด้วยนะคะ บาย.